สวัสดีครับ คุณโยครับผมจากที่ดินแบ่งขายสดผ่อนภาคกลางนะครับ วันนี้จะมานำเสนอที่ดินทำเลดีแปลงสวยถมเรียบร้อย น้ำไฟฟ้ามีนะครับ เพื่อนบ้านก็มีครบนะครับ พร้อมลงไปสร้างบ้านปลูกบ้านได้เลยนะครับ แปลงนี้ตั้งอยู่หมู่บ้านสตือเอนหรือหมู่บ้านคลองน้อย อยู่หมู่1ตำบลคลองน้อยอำเภอบ้านแพรก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่ดินแบ่งขายเราแบ่งเป็น 6 แปลงนะครับ ตอนนี้ว่างเพียง 2 แปลงเท่านั้น คือแปลงที่ 1 นะครับ ขนาดเนื้อที่ 93 ตารางวา ขายเพียง 350,000 บาทเท่านั้น แปลงนี้อยู่ด้านหน้าได้ถนนสาธารณะเป็นคอนกรีต และด้านข้างก็เป็นทางสาธารณะได้ถนน 2 ด้านนะครับ ต่อมาแปลงที่ 4 นะครับ ขนาดเนื้อที่ 60 ตารางวา ขายเพียง 189,000 บาทเท่านั้นนะครับ ทั้ง 2 แปลงนี้โฉนดพร้อมโอนนะครับ ไม่ติดภาระใดๆนะครับ หากท่านใดต้องการที่ดินแปลงสวยๆแบบนี้นะครับ ติดต่อตามช่องทางที่ให้ไว้ได้นะครับผม